ล้ม
เออทำไมอยู่ดีถึงไป
ค่ะ
เซฮายกับพื้นถนนอย่างนั้น
อันนี้ใหม่เหรอเอาใหม่เลยเนาะเหมือนเพิ่งล้มเนาะ
ใช่ใช่
คือวันนั้นรีบไปถ่ายหนังเหมือนกันรีบรีบไปถ่ายหนังแล้วก็ เราเราก็นั่งไรเดอร์ไปปกติเลยเพราะว่ามันกลัวจะไม่ทันแล้วเพราะมัน late มากอะไรเงี้ยถ้าถ้าขับรถยังไงก็ late ก็เลยเลือกที่จะนั่งไรเดอร์ไป แล้วไรเดอร์ก็น่าจะหลับในนิดๆแก๊บแอป
อ่า
เราก็เลยบอกว่า <laughs> พี่ระวังรถแค่นั้นแหละแล้วก็หักเลยแล้วก็พุ่งไปเลยแต่แบบเพราะมีแท็กซี่ตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาล
ณตอนนั้น มันอารมณ์เราเป็นยังไงหมายถึงพอมันแบบ
หนูกลัวมันมันกลัวจริงๆนะแบบ ใครที่ไม่เคยรถล้มอ่ะ คือสมัยสาวๆเราเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเก่งมากอ่ะแต่พอเราไม่เคยล้มเองพอมาตอนนี้กลายเป็นแบบพอเราต้องมาล้มด้วยคนอื่นเราก็เลยแบบ เออกลัวแล้วมันก็เป็นแผลที่เรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หนึ่งวันไปสปามาเขายังชมอยู่เลยอุ้ยคุณเอ็มผิวดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยผิวใสมากล้มไปแล้วแล้วก็เป็นหมูแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วยังกล้านั่งน้อง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่มอไซค์เองถ้าขับเองอะได้แต่ว่าขับในละแวกบ้านนะในซอยถึงซอยอะไรเงี้ยได้แต่ถ้านั่งไม่เอาแล้วไม่นั่ง
ที่จริงตอนล้มไปเรากังวลอะไรมากที่สุดระหว่าง
หน้า
หน้าเราหากินนะ
อ๋ออันแรกก่อนหน้าเสร็จแล้วก็มาเรื่องกองเพราะว่าก็เลยโทรหาผู้จัดการว่าว่ายังไงต่อเขาบอกว่า เออเป็นเขาก็คิดว่านิดเดียวอ่ะเออเออเป็นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็กลับมาถ่ายต่อแต่มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ยังเป็นแผลอยู่ไหมเอ็มตอนนี้
เป็นเป็นค่ะเป็นเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงหัวเข่า
อืมแล้วในแง่ของกฎหมายดำเนินการยังไงบ้าง
ไม่ไม่ฟ้องเขาอะไรเลยไม่เก็บตังค์อะไรเขาทั้งนั้นเอ็นดูเพราะว่า เขาก็คงไม่อยากเจ็บหรอกตัวเขาก็เจ็บเองเราภาพที่เอ็มเห็นคือ เขาเลือกที่จะให้คนอื่นอ่ะช่วยเอ็มก่อน
เออ
แล้วเขาก็นั่งอยู่กลางถนนเลยแล้วพอแบบจนกว่าคนจะมาช่วยเขาแล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จเราก็เลยบอกผู้จัดการแบบ
ดู
ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาไหม
โอ้
จริงๆนะเพราะว่าเราอะขับมอเตอร์ไซค์มาก่อน กับการที่ถ้ามอเตอร์ไซค์คอมันหักอ่ะมันจะขับต่อไม่ได้แล้ว
อ่ามันต้องถ่าย
อ่าแต่ว่าคุยไปคุยมาเขาบอกเขามีประกันนะทางนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแท็กซี่ก็เลยโทรมาร้องไห้ ผมจะโดนจับไหมคุณเอ็มเป็นดาราด้วย <laughs> นู่นนี่นั่นเราแค่บอก อ่ะหนูไม่เรียกค่าเสียหายหรอกพี่เขาบอกจะเอาเท่าไหร่ก็ก็แจ้งเขานะอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่ก็ขับรถดีๆเหอะอะไรเงี้ย
อืมสรุปก็คือเราไม่เอาความ
ไม่เอา
ไม่เอาผู้เสียหายใครเลย
ใช่ไม่เอา
อืม
ทั้งที่ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเราร้องไห้หนักมากเลยนะ
มากมากโทรหาย่าก่อนเลยย่าบอกให้โทรหาหนึ่งหกหกเก้าไม่ ไม่รู้จะโทรไปทำไมแล้วก็โทรฟ้องอ่ะเหมือนโทรแบบเราก็ร้อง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 ย่าก็คิดว่าหน้าไปหมดแล้ว
อ่าหน้าเละ
แขนหักแขนอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบึ่งรถมาจากราชบุรีเลยมาหาใช่ค่ะ
แล้วพอมาเจอเรา
มาเจอเราเขาแวะไปโบท็อกกับน้องมาก่อน หนึ่งแมทแล้วก็ค่อยมามาถึงเขาก็ดูว่าเออเป็นไงบ้างก็แบบเขาเขาก็มาถึงเขาก็ดุแหละว่า บอกไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไงอะไร
เอ็มรู้สึกไงตอนสภาพเราที่นอนอยู่โรงพยาบาลมันดูแบบแบบ
พี่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นหนู
พัน เออพันผ้าพันแผลหมดทั้งตัว
เออมันไม่ควรเป็นเราตั้งแต่นอนอยู่ปอเต็กตึงแล้วอะ
เออ
คือแบบ ใช่ปะวะอ่ะ
เอาตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถอะนะ
ใช่คือ คือมันไม่ควรเป็นเราอะในความรู้สึกอะที่นอนอยู่ข้างถนนทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยเจอแฟนคลับตรงเลียบด่วนอะ
อ่ะ เออ
อุ้ยพี่แอมตัวจริงน่ารักมากแบบว้ายโคม อีนั่นยังกรีดไม่เสร็จเลยอะ
เอาเหรอ
หนูไปแล้วอะ
เสียงสุดท้าย
ใช่แสงสุดท้ายแล้วก็คือแบบ เอาไงดีวะแล้วคือต้องการจะหลับต้องการจะนอนเพราะมันเจ็บมันแสบมันอะไรไปหมดเลยก็ พอดีที่รถเขาก็เรียกปอยตึงมาพอดีเราก็เลือกแบบไปโรงพยาบาลนั้นนี้อะไร
อย่างบางคนกังวลว่านอกจากเป็นแผลนอกกายแล้วคือสมองสมองกระทบกระเทือนหรือว่า
ท่านี้เลยตอนล้มอ่ะ
อ๋อกลัวกลัว
ท่านี้ท่านี้เลยคือกิ้งเลยเป็นงี้ก่อนเลยอ่ะช่วงนี้อ่ะไม่เป็นไรพอหันมามองตัวนี้ก็เป็น
อ๋อ เพราะว่ามันกลายเป็นมัมมี่เลยนะ
ใช่แล้วก็เป็นตรงสะโพกนิดนึงแล้วก็ตรงเข่าอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะล่าสุด
คือมันไม่หักไม่อะไรเลยแต่เป็นแผลเป็นจางๆ
อันนี้ถือเป็นประสบการณ์แบบเฉียดตายได้ไหม
แบบใหม่ใหม่เกิน คือขับเองมันไม่เคยล้มอ่ะอ่า
แสดงว่านี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ถ้าล้มก็ล้มแอบแอบอ่า
อันนี้คือแอบไม่ทัน
คือเราเป็นสกอยอะ
อ่ะ
แต่รอยท่อเรายังไม่เคยมีเลยอะ
เออ
แต่นี้มันต้องมาเป็นเพราะมอไซค์เราก็เลยแบบ
เลขทะเบียนมีคนอยากรู้เลขทะเบียนได้ไหม
พอจะบอกเลขทะเบียนได้ไหม
เหมือนถูกไปแล้วด้วยนะ
มันมีซ้ำได้
งวดที่แล้วแต่ว่า ตอนนั้นซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ <laughs> แต่หลายกลับหน่อย
ลอตเตอรี่กลับได้ด้วยเหรอ
กับแผง
กะเออกลับไปกลับมาเนี่ยเราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อาจจะมีเพิ่มในแผง เออ
อ่ะล่าสุดค่ะเพื่อนสาวค่ะเขามีความรักค่ะคุณจ๊ะ
ค่ะ
เปิดตัว
ไม่งั้นถามวันนั้นเลยที่เราสัมภาษณ์อ่ะมันคือสัมภาษณ์มาจากใจหรือสัมภาษณ์ด้วยความหมั่นไส้
คือจะพูดว่าไงดีอะเขาคบกันเนี่ยเราอะรู้มาตลอด
หนึ่งปี
เรารู้มาตลอดใช่แต่ด้วยความที่แบบ หนูพูดไปหนูกลัวดราม่าเอาจริงๆเพราะว่าอยากให้ถามเจ้าตัวมากกว่าแต่ถ้าสมมติถามด้วยตัวเราอะเอ็มมาเคยคุยกับ เคยเคยคุยกับแฟนเขาอะหนูเรียกว่าจันเจ้าไง ก็แบบว่าเออจันเจ้าที่มาคบกับจ๊ะเพราะอะไรเขาบอกเขาอยากใกล้ชิดเรา
อ๋อเป็นสะพานอาจารย์เป็นสะพานเหรอ
พี่ดู พี่เช็คได้เลยเอาลุกขึ้นรูปเลย
เออ จ้ารู้ไหม ก็คือให้เอาเปรียบเทียบระหว่าง
เอ๊ะใช่คือจะคือจะได้ใช้คำว่า แจ็คพอตมากกว่า ค่ะ
แต่จริงๆจันเจ้าเขาเลือกปลาเลยนะเต่าเลยนะ
เต่าทะเลเขาชอบมันเหมือนเต่าทะเลนะพี่
เออ จริงๆแต่ว่าเรารับรู้ถึงความสัมพันธ์เขามาโดยตลอด
ก็รับรู้แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ เธอมึงเนอะเราก็คุยกับเพื่อนเนอะแบบว่ามึงจริงเหรอเพราะหนูเคยไปงานที่มันบอกว่าบิ๊กบาร์ที่ไปเจอกันนั่นแหละ
อืมอืม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม อีจาร้องเพลงหนูไปดู หนูไปถึงปุ๊บแดนเซอร์จ๋าเวลาเจอหนูก็ชอบแกล้งอยู่แล้วก็ยกหนูไปให้แบบคนกอก
อ่า
แอลกอฮอล์
entertain อ่า
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะล็อกคอหนูแล้วก็กอกเหล้าหนูหนักมากแล้วให้หนูมาสองพันมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธ
หนูซึ่งหนูหนูก็กินนั่นแหละหนูก็แบบแต่มันเยอะเกินแล้วหนูก็จะตกเก้าอี้อย่างเงี้ยหนูก็บอกอีจ๊ะบอกว่า อีโต๊ะนั้นน่ะไม่ได้เลยกูแบบมันแรงกับกูจริงๆ อีกวันหนึ่งไว้คุยกันไปแล้ว
อ่ะแล้วเขาไปเริ่มยังไงอ่ะจริง
ประมาณวันสองวันนั่นแหละช่วงช่วงวาเลนไทน์
ๆจริงๆการที่ผู้ชายเกาะปากเราผู้ชายเขาก็ต้องแบบว่าชูดเรานะ
มันเหมือนอยากต่อยมากกว่าวันนั้น
แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเขาไปคุยกันแล้ว
เขามาบอกว่านี่คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราไปช่วยสแกนตั้งแต่แรก
อืม
ไม่รู้จะสแกนยังไง คนเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบอะ
เออ
และอีจ้าสปาทุกวันนะเหมือนคนไม่เคยเจอสบู่เลย
เออ
คือมันเป็นข้อพิพาทกัน
เออแล้วอย่างวันนั้นตอนที่เราสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างกับการเปิดใจของเขา
เขาก็ดูข้างรักกันดีนะคะอืม
เออข้างข้าง ข้างรักยังไงข้างรักยังไงมุม
หนูคบกับจ๊ะมาหลายปี หนูไม่เคยเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้
เป็นแบบเป็นแบบไหน
ความสุขมันล้นเหรอหรือยังไง
อันนี้หน้าแบบเต่าทะเลนะ
เออแล้วเขาเขาหน้าคือเขินแต่แต่งหน้าปกตินะจ๊ะนงผณีเนี่ยจะไม่เที่ยวคาเฟ่กลางวันคนจะเห็นจ๊ะน้อยมากเขาจะใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้วันนั้นโทรไปอยู่ไหนนะอยู่คาเฟ่มากินกาแฟหนูฮะ มึงเนี่ยนะกินกาแฟคาเฟ่ เริ่มกินบุฟเฟ่ชาบูเริ่มเดินห้างเริ่มแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะมันจะได้ไม่แก่
โอ้ย แต่ว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของการเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนอะไรแบบนี้
ก็ปล่อยให้อีนั่นมันรักษาไปเถอะประเพณีอะ แล้วจะอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
เออ
อืมอ๋อเอาใหม่ค่ะ ก็เอาเพื่อก็คือคือมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงแบบแบบปล่อยจอยแค่ไหนบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลยก็เป็นให้เรื่องของบ้านท่าน
เพื่อนเราเป็นผู้หญิง อืมอ่ะแล้วถ้าตอบคอมเมนต์คนนั้นมา
อืมอย่าให้รู้นะ ก่อนที่จะถามว่าเข้าไปอยู่หรืออยู่หลังอ่ะ มีคนอยู่ด้วยยัง อ่ะมีมแน่นอนอันนี้ <laughs> เสียงในหัวก็คือมันก็แล้วแต่มุมเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดมันก็รู้แต่แค่เจตนาแหละว่าว่าเราต้องการอะไรอยู่เนาะแค่นั้นเอง
อันนี้เสียงในหัว
เราหมั่นไส้เพื่อนไหมเพราะว่าอวดแฟนทุกทุกคืนก่อนออกไปทำงาน
หนู research ข้อมูลนะ
อ่ะว่า
ว่าจะเลิกได้ยังไง คนเราจะเลิกอดผัวได้กี่โมง
มีการไปแซวมาหรือว่าเบื่อที่จะแซว
หนูด่ากันทุกวันค่ะ
เอออย่างวันนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วที่จะที่ถามว่าสามคำให้บิ๊กเราตกใจไหมชาวเน็ตตกใจจนดูดเสียงไม่ทัน
ก็น่าจะจริงมั้งค่ะ
อ่ะจริงเหรอ จริงเหรอ
มันก็เป็น ค่ะ
ค่ะ
ไม่มันก็อาจจะเป็นแบบเล่นๆกัน
อ่าไม่งั้นเราให้สามคำกับคู่นี้
กูจะอ้วก
เออ
ก็น่ารักดีค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้เขาแต่งงานใช่ไหม
ก็อยากนะก็ก็อยากให้มันแบบหนูหนูอยากให้มันแต่งงานหนูคุยกับมันแล้วด้วย บอกว่ามึงวันแต่งงานอ่ะกูทำหน้าที่อะไร บัตรหลวงมีพิธีอะไรบ้าง บัตรหลวงไหมหรือวัดเช้าหรืออะไรอะไรเงี้ยบนเวทีทีมันบอกไม่แม่หนูไป
เออ เอ้าเราเป็น
มันกลัวงานมันพัง
เออแสดงว่าเรายินดีกับรักครั้งนี้ของเพื่อนมาก
หนูยินดีกับความสำเร็จเพื่อนทุกอย่าง ค่ะหนูยินดีตัวเรายินดีกับความสำเร็จเพื่อนอยู่แล้วเราก็ support ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาพูดไหมว่าคนนี้แหละ อนาคตของกู
เงาเดี๋ยวจะขุดไหมล่ะถ้ามันไม่ใช่กันอีกเดี๋ยวก็มาอีก
อ่า
ไม่มันหนูว่าตอนนี้จ๊บมีความสุขมากๆมากๆแบบที่ไม่เคยเห็นเพราะปกติเขาจะนอนอย่างเดียวตอนนี้เริ่มเห็นเขาตอนกลางวันคนในหมู่บ้านเริ่มดีใจแล้วนงผณีมีชีวิต
อ่าและคิดว่าบิ๊กอะไรที่เหมาะกับเพื่อนเรา
มันเหมือนกันเลยพี่
เพราะอย่างบิ๊กก็โดนข่าวมาว่าเออมาเกาะจ้าดังหรือเปล่า
ก็แล้วแต่อีพวกนักข่าวเลยเออไม่ใช่นักข่าว คนข่าวคนคน
ยังไง
ไปกูละทีนะ แล้วแต่ชาวเน็ต
เออ
แล้วแต่ชาวเน็ตเขาจะเขียนยังไงเลยว่ามันมีคนชอบไม่ชอบอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่า
เสียงในหัว
เอาความในใจ
ขอโทษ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 
เออเออ
ไม่เราแค่บอกว่าชาวเน็ตอ่ะมันด่าอยู่แล้วด่าตั้งแต่เปิดตัว เลิกก็ด่าไปไหนด้วยกันก็ด่าแต่แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันเข้ากันมากเพราะว่า ภาพข้างนอกอ่ะไม่เหมือนกันแต่จริงๆนิสัยสองคน เขาเหมือนจ้าเวอร์ชันผู้ชายแล้วจ้าก็เหมือนเขาเวอร์ชันผู้หญิงอะไรประมาณนี้เลย
คือกินเหล้าเหรอ
เขาเขาเป็นสายปาร์ตี้ด้วยกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
เพราะอย่างไรคนมองว่าฐานะค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่เพราะว่าจ๊ะก็รวยอยู่เหมือนกัน
เขาก็รวยกันทั้งคู่ใครจะไปเกาะใคร อ่าแต่จ้าก็จะได้เปรียบหนึ่งเรื่องในความรู้สึกเรานะเพราะว่าบ้านผู้ชายทำอาหารสัตว์
ว่า ทำไมอ่ะ
ก็จะอิ่มจะมีกินมื้อเช้า
เป็น snack ของว่างเหรอโอ้เพื่อนเราเหมาะสม
อ่ะอินเสิร์ตคนนี้หน่อย
ฝากร้านกับฝากร้านอยู่ตรงไหน
อ่ะฝากร้านหน่อยเจเอ็มราชบุรี ย้ายไม่ย้ายเดี๋ยวว่าแต่ตอนนี้ไปกินกันได้
ยืนยันว่าคนเยอะจริงไม่ได้จ้างใครมารีวิวเดินผ่านนะ
มันต้องเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เพราะเราทั้งร้านมีสี่โต๊ะ
เออมันต้องจองคิวไหมมันต้องจองคิวไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
ก็จองมันจองไม่ได้ให้มารับบัตรคิวได้เพราะพี่หนูเปิดแบบหนูตั้งใจจริงๆแล้วหนูสนุกมากๆหนูตามเองแล้วก็มันมีแค่สี่โต๊ะมีโอกาสขยับขยับขยายตอนนี้ใครมีที่ให้เช่า เนาะเราต้องการที่ประมาณสามไร่
จอดรถหรือว่า
ค่าเช่าไม่เกินหมื่นห้า
ในทะเลเลย
เขาบอกว่าเปิดสามชั่วโมงคือหมดแล้ว
เปิดสามชั่วโมงหมดจริงๆล่าสุดไก่ย่างน่ะหนูเปิดสี่โมงเย็น
อ่า
ลูกค้ามาสามโมงครึ่งหนูก็ไม่ให้นะหนูต้องให้สี่โมงเย็นเพราะแม่นางกวักหนูทำสัญญากันไปแล้วว่า
อยู่อยู่
เราจะเปิดช่วงนี้
อ่า
วันนั้นเปิดสี่โมงไม่เกินทุ่มครึ่งอะของหมด
เออแต่เขาบอกว่าแม่ค้าเอาแต่ใจคือกูจะตามเมื่อไหร่ของเรื่องของกู
ไม่หนูตามตลอดพี่หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่าของเอามาหมดหมดเลยไอ้ยังไก่ย่างเนี่ยวันนั้นเอามาเจ็ดปีกหมดเกลี้ยงเลย
เพิ่มสักแปดได้ไหมทำไมเอาเจ็ดอ่ะมันบินไม่ครบนะ
กลัวมันไม่หมด
อ๋อมันขายดีใช่ไหมจริงๆอ่ะ
ขายดีขายดีหนูชอบหนูสนุกกับมันค่ะ
อ่ะมันอยู่ตรงไหนอธิบายกับคน
อยู่ตรง ทุกคนนักข่าวนะคะถ้าอยากไป เอามีธุระค่อยไป เพราะมันไกลอ่ะหนูพูดเลยมันอยู่ปากเกร็ดนู่น
อ่ะ
ใช่ค่ะอยู่แถวอยู่แถวโมโน อยู่ทางนู้นเลยใช่ราชพฤกษ์เลย
เอาราชพฤกษ์ ตรงปตทอ่ะตรง
ใช่ใช่ใช่อยู่แถววัดสะพานสูง
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มแล้วก็ปิดวันจันทร์
อ่า อ่า วันนี้ไม่ต้องไป
วันนี้วันจันทร์
เป็นการให้การสนับสนุนมันบูลลี่ค่ะ
แนะนำย้ำอีกที
อ๋อมันอร่อยมากทุกคน มากินส้มตำร้านเอ็มได้อะไร สั่งส้มตำได้ส้มตำค่ะ
แต่เขาบอกว่าไก่ย่างอร่อยกว่า
ไก่ย่างอร่อยมาก
ก็รับมา
ฮะ
ก็บอก
คือไก่ย่างย่างเองแต่ส้มตำรับหมดเลย
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่เกิดตรงกลางจ้า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งด้วย
เฮ้ยพี่มันไปกินอร่อยจริงๆ